เรายังอยู่ที่บ้านนอนม่วนนะคะคุณผู้ชม ว้าว น้องกินให้ด้วย <laughs> พี่นัทเห็นเป้าหมายใช่ไหม อันนี้เอาลูกชิ้นมาแบ่งให้น้องทานนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้กินไม่หมดนะคะ กินไม่ไหว น้องโอเคอยู่นะ น้องชอบ อุ๊ย น้องชอบพี่นัท น้องชอบค่ะ
ให้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีพริกด้วย
หือ อ๋อ ไม่เอาพริกอะพี่นัท พี่นัทต้องเอา พี่อัพี่นัทอย่าเทน้ำ พี่นัทต้องเสียบ เสียบแบบว่าออก ออกทีละลูกอะ วางไว้อะ หมายถึงว่าไม่งั้นพริกมันจะออกมาด้วย เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้ง ไม่งั้นน้องเขากินเผ็ดไง ใช่ไหมล่ะ
เออ
กินเลย ลูกใหญ่ๆเบ้อเริ่มเลยค่ะ กินไม่ไหวแล้ว คราวนี้เลิกกินไม่ไหวแล้ว
มันเผ็ดไง
เผ็ดกินได้ไหมล่ะ เราไม่ได้ล้างน้ำ เผ็ดไม่มากหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแห้งก็กินได้
อืม งั้นเอาวางตรงปูนอะ ติดหญ้า
ปูนของเขา
เหรอ แล้วน้องกินหญ้าไปด้วยเปล่า นี่เอาลูกชิ้นมาให้น้องกินนะคะ โอ้ฟันยาวมากเลย กินได้ไหมลูก กินให้หมดนะ เดี๋ยวจะลบ นี่ อย่างน้อยก็ได้กินเลยนะวันนี้ ข้างในอ่ะพี่นัทตรงซักผ้าน่ะ ตรงเขาพี่นัทตัวนี้เลยไม่ได้กินเลยดูดิ เนี่ยตัวนี้ไม่ได้กินนอนอยู่นี่ นี่แล้ว ตัวนี้ไม่ยอมกิน หรือว่าแบบต่างต่างกินด้วยกันไม่ได้เปล่า